ผาน4ใบ22 นิ้วนะครับ ตาช้างเข้าใหม่ครับ <coughs> นี่ครับ ภาพประมาณนี้ประมาณนี้ ครับผาน4ชุดนี้นะครับ ราคา 23,000 23,000นะครับขายตามสภาพเลยใช้งานได้ นะครับนะครับ DP22CE Heavy Plus ครับประมาณนี้ประมาณนี้ ใครสนใจนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์ครับ 0870341562 ครับ อยู่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ใครสนใจก็ แวะเข้ามาดูได้ครับ หรือแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์โทรเลยครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันครับ ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ